สวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับพี่วันนี้ณรงค์มีรถมานำเสนอขายนะครับวันนี้ณรงค์มีรถ yamahaTZR นะครับพี่มาใหม่ๆเลยนะครับพี่ ก็ตามสภาพนะครับพี่เนาะรถค่อนข้างที่จะเดิม เดิมเลยแหละพี่สีเดิมๆเลย สีเดิมๆเลยพี่ ส่วนล้อหน้านะพี่ล้อหน้า DID นะครับ DID ล้อหลัง DID ปีเก่านะพี่ขอบ17นะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ ชุดสีมีแตกหักนะครับพี่เนาะชุดสีมีแตกหักตามอายุการใช้งานนะครับพี่นี่นะครับมีตรงนี้นะครับ1จุดนะครับพี่บอกรายละเอียดไว้ก่อนนะครับ1จุดนะครับพี่ แต่ไม่ได้แตกออกจากกันเนาะ ประมาณนี้ครับ รถอยู่จังหวัดสุโขทัยนะพี่รถอยู่จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสำโรงเช่นเดิมนะครับพี่เช่นเดิม รถสภาพเดิมเนาะดูโดยรวมนี่รถเดิมนะพี่สีโครงเดิมนะครับพี่สีโครงเดิม แล้วก็สีตัวรถเดิมนะครับถังสวยนะพี่ถังขาวนะครับด้านในเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่เครื่องดีนะครับพี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่มีหักไป นะครับพี่เขามีหักไปเนาะมี2จุดนะครับพี่คันนี้เนาะ ประมาณนี้นะพี่ หน้ากากเดิมๆครับพี่ ใครสนใจหารถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับพี่ ยางหน้าหลังใหม่นะครับพี่เนาะยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่นะครับพี่ นอกในนะครับ มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับพี่มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินเนาะเรือนไมล์ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยแล้วก็เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับพี่เป็นคาบูเดิมนะครับพี่ นะครับพี่ มอเตอร์วาล์วใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยเดิมๆเลยพี่รถเดิมๆเลย ได้ยินนะพี่ มอเตอร์วาล์วใช้งานได้ปกติ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะพี่ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับพี่หน้า และหลังเลยนะครับพี่ นี่ด้านหลังนะครับพี่ ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ แต่ดังปกตินะครับพี่ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังใช้งานได้แต่ดังนะครับพี่เนาะมอเตอร์วาล์วใช้งานได้ปกติแบตเตอรี่มีนะครับพี่แต่อ่อนค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับพี่ ได้ไปก็เอาไปเปลี่ยนกันใหม่นะครับพี่ ประมาณนี้ครับส่วนยางหลังใหม่นะครับพี่ยางหน้าใหม่นะครับ ถังสวยนะพี่ถังสวยนะ บางๆครับพี่ถังบางๆเดี๋ยวผมลองมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะพี่ ประมาณนี้นะครับพี่ ไฟหน้าใช้งานได้นะครับพี่ อีกดวงหนึ่งนี่น่าจะขาดนะครับพี่ ใครหารถเดิม รถสวยนะพี่มันเดิมอะพี่เดิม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 อะเดิมเดิมสวยๆของมันเองเลยนะครับพี่เรียบๆนะครับพี่ ไฟท้ายก็ใช้งานได้นะพี่แดงอยู่ พอรอบขึ้นปกตินะครับพี่อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะพี่ ประมาณนี้นะพี่สำหรับ มอเตอร์ไซค์นะครับพี่ ยามาฮ่านะครับพี่ TZR นะครับพี่เนาะ โอเคครับพี่ก็นะลงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับ มอเตอร์ไซค์ yamahaTZR นะครับ คันนี้จะออกเขียวเทานะพี่เขียวเทาๆเนาะ ณรงค์มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ มือสองนะครับพี่เนาะขายตามสภาพเนาะ ก็มีเก็บปลายทางนะครับพี่เก็บได้ทุกจังหวัด มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านถึงที่เลยเนาะ ก็ ถ้าท่านใดสนใจมอเตอร์ไซค์มือสองคันนี้ก็โทรนะพี่ 0942819919 นะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ